ครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ในภาคใต้ของเรานะครับประสบกับปัญหาภัยน้ำท่วมนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้นะฮะที่โรงเรียนปะเนาะนะครับพัฒนาวิทยามูลนิธิอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับก็ประสบเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับโดยปกติเนี่ยจะมีนักเรียนประจำอยู่ประมาณ หกสิบ คนฮะแต่ว่าขอกลับบ้านไป
อืม
สามสิบ คนที่เหลืออยู่อีก สามสิบ คนนะครับตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาความเดือดร้อนก็คือไม่มีทั้งอาหารแห้งนะครับไม่มีเสบียงต่างๆนะครับรวมถึงที่นอนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณดาริสเซนธนูเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ
ครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณปะตา
ครับ ครับ
และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับคุณดาริสเป็นยังไงฮะ
ครับ
ตอนนี้เอา เอา เอาที่ภูเก็ตก่อน เราอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ย น้ำท่วมกับประ อ่า ประเทศกับจังหวัดรอบข้างเราไหมฮะ
ผู้แจ้งว่าฝั่งอันดามันในตอนนี้ฮะ
ครับ
ภูเก็ต กับพังงาและก็กระบี่นี่ยังไม่มี ทราบข่าวนะครับว่าได้รับผลกระทบจาก ฝนที่ตกลงมานะครับแต่ว่าทางด้านจังหวัดตรังเป็นต้นไปครับก็ก็ก็
ครับ
มีข่าวมาแล้วก็กำลังรออยู่ว่ามีในส่วนของพี่น้องของเราเนี่ยได้ ได้ รับผลกระทบหรือเปล่าและก็ก็มีเครือข่ายของมมสครับที่คอยติดตามข่าวอยู่ครับตอนนี้ครับคุณประตาครับ
ครับ ก็วันนี้จะลงไปช่วยในพื้นที่ไหนฮะ
ครับวันนี้ผมและก็ทีมงานของมมสเครือข่ายอันดามันนะก็จะเป็นการรวมตัวของเครือข่ายอันดามันต่างๆนะครับก็จะลงไปพื้นที่โรงเรียนพัฒนาวิทยานะฮะ เป็นโรงเรียนปะเนาะที่ อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับเพราะว่าได้
ครับ
ครับ
รับทราบข่าวมาว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ในหลายพื้นที่ของ จังหวัดพัทลุงนะครับและรวมไปถึงนครศรีธรรมราชแต่ในส่วนของพัทลุงเองนะครับก็ได้รับผลกระทบประมาณ สี่ห้า อำเภอด้วยกันและหนึ่งในนั้นก็เป็นในส่วนของโรงเรียนอของของ ซุนอับดุลนาซี
ครับ
ไปได้ถามจาก ท่านเมื่อคืนที่ผ่านนะครับ ให้ ทันทีที่ทางด้านเลขา ปสส่งเรื่องให้ทางด้านประธานมูลนิธิก็คือเชคดอมาสวัสดีก็เลย
ครับ
อนุมัติงบประมาณด่วนให้รีบเร่งไปช่วยเหลือ น้องๆที่โรงเรียนปนครับอันเนื่องจากว่าได้สอบถามอาจารย์มันซุดนะครับว่าได้รับผลกระทบเพราะว่าน้ำเนี่ย ลงมาอย่างรวดเร็วมากตอนนี้ก็ทำให้ ในบรรดาเครื่องนอนและก็มีอาหารแห้งนะครับที่ที่ต้องการ ด่วนอยู่นะครับก็เดี๋ยวก็จะลงไปพื้นที่ในวันนี้นะครับเพื่อไปติดตามเยี่ยมเยียนแล้วก็ส่งความช่วยเหลือครับคุณตาครับ
ครับ ครับ เมื่อตอนนี้นี่ยัง ยังนั่งรถอยู่หรือเปล่าฮะ เมื่อกี้เหมือนมีมีช่วงผ่านผ่านเขา
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังกำลังเดินทางอยู่ในช่วงของจังหวัดกระบี่ครับ
อ่าฮะ ครับ เพราะว่าเมื่อ เมื่อกี้นี่มีช่วงหนึ่งสัญญาณมัน
นะตอนนี้
ขาดหายไปนะฮะเลยสันนิษฐานว่าคงคงขับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็เดินทางออกมาจาก
เข้าเขาไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ของภูเก็ตมาตั้งแต่เช้าเลยครับแล้วก็มาตอนนี้มาในส่วนของรับของประธานมมสกระบี่ครับแล้วก็ลงไปพื้นที่ที่
ครับ
ด้วยกันครับ
ครับนี่จะคล้ายกับตอนที่ไปที่มัสยิดหนึ่งเมื่อเดือนก่อนไหมคือเอาเราไม่ได้เอาเงินไปให้แต่เราจะซื้อของแล้วก็แพ็คแล้วก็ไปแจกพี่น้องในพื้นที่ประสบภัยใช่ไหม โหลครับ ตอนนี้ สัญญาณหายไปแล้วนะครับน่าจะเข้าใน ช่วงหุบเขา พอดีนะครับเดี๋ยว
ครับ
วันนี้นะครับทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ
อืม
สาขาภูเก็ตนะครับก็มาร่วมกับทีมกระบี่เนี่ยก็คงเข้าไปในพื้นที่นะครับไป
ครับ
เยี่ยมเยียนพี่น้องแล้วก็นำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นอย่างเร่งด่วนเนี่ยไปมอบให้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับแล้วก็น่าจะคล้ายกับเมื่อครั้งก่อนคือแน่นอนแหละเวลามีน้ำท่วมเวลามีอะไรแบบนี้เนี่ยอย่างป้องกันภัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาก็ต้องต้องลงพื้นที่นะในอำเภอ
ครับผม ครับ อือฮึ ครับ
อะไรแบบนี้เนี่ยส่วนมากก็จะลงแต่มันจะมีบางพื้นที่จริงๆที่
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงหรือ เขาเรียกว่าไงฮะ
ตกสำรวจ
ช้า
ครับ
คือรอรอเนี่ยรอรอนานเนี่ยไม่ไหวเราก็จะเข้าไปในพื้นที่ที่รับทราบข่าวแล้วก็ได้รับการติดต่อประสานมาแต่จะให้เราลงทุกพื้นที่
อือฮึ ครับ อืม
เราก็ไม่ได้มีงบประมาณเหมือนเหมือนอบตอบจนะอ่าก็จะลงไปในพื้นที่ที่เป็นเขาเรียกว่ายังไงดี
จำนวนคนงบประมาณอะไรหลายอย่างครับ
เอาเป็นพื้นที่ที่เราได้รับการติดต่อมาแล้วกันนะครับได้รับการติดต่อแล้วก็ดูแล้วว่าไปไปได้ไปถึงก็จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับก็มีบัญชีด้วยใช่ไหมคุณอนัสครับ
ครับผม อือฮึ ครับผม ครับผม ตอนนี้นะฮะ มันก็มีบัญชีนะครับ ช่วยน้ำท่วมนะฮะ จะคุยกับคุณดริศก่อนไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวคุณดาริสกลับเข้ามาในสายอีกครั้งนะครับน่าจะผ่าน ทิวเขาแล้วนะครับ
ครับผม ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลขบัญชีก่อนนะฮะ
ครับ
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ สาขา เดอะมอลล์ เดอะมอลล์ เดอะมอลล์นะฮะ จะเป็น เดอะมอลล์ บางกะปินะครับ
ครับ
เลขบัญชีนะฮะ ศูนย์ สอง เก้า ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสาม นะครับ ขีดหนึ่งนะครับ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็
ครับคุณดาริสกลับมาในสายแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญครับ
ครับผม
สายหน้าจะหลุดไปนะครับเดี๋ยวคุณนัสทบทวนเลขบัญชีครั้งหนึ่งอันนี้คือของมูลนิธิเลยนะฮะ
ใช่ฮะธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับ
สาขาเดอะมอลล์นะครับ หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง เก้า ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสาม ขีดหนึ่งนะฮะ สิบตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการช่วยน้ำท่วมนะครับ
ครับ
พี่น้องพยายามจำเลขบัญชีให้ได้นะ เพราะว่ามมสเนี่ยมีการแยกบัญชี เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องนึง
อืม
อีกเรื่องนึงก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ
มีศูนย์ สอง เก้า
อือฮึ
ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสามขีดหนึ่งจดไว้นะครับพี่น้องนี่
ครับ
จดบัญชีแต่ละอันของเราเนี่ยแล้วก็ผมแนะนำว่าแปะฝาบ้านไว้นะ
ครับ
แปะไว้อันหนึ่งหรือว่าจดในสมุดโน้ตอีกเล่มหนึ่งก็ได้แต่ว่าแปะฝาบ้านไว้เนี่ยก็จะได้ดูอ๋อนี่โอนอยากจะช่วยน้ำท่วมไม่รู้แหละจะท่วมที่ไหนก็แล้วแต่
อ่าฮะ ครับ อืม
เดี๋ยวเราก็จะ เขาเรียกว่ากระจายกระจายเม็ดเงินที่จำเป็นต้องใช้ไปพี่น้องก็จดไว้ก่อนนะหนึ่งหนึ่งบรรทัด
ครับ
อาจจะช่วยพี่น้องที่โรฮิงญาก็จดไว้อีกหนึ่งบรรทัดนะครับคุณดาริสกลับมาในสายแล้วนะครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับผม
ครับคุณสลามมารอตุลลอฮ์ครับคุณปตาคุณอนัทครับผม
ครับผม
ครับ หลุดเขาแล้วนะฮะ
ครับผมตอนนี้เข้าอยู่ในช่วงของหน้ามัสยิดกลางจังหวัดกระบี่นะครับทำดินลาครับตอนนี้สัญญาณ
ครับโอ้สัญญาณชัดเจน
ชัดขึ้นครับ
ครับครับ
ครับผมเอาวันนี้จะลงพื้นที่เนี่ยก็คือซื้อของซื้อของไปให้นะไม่ได้เอาเงินไปมอบให้เพราะว่าเอาเงินไปให้เขาก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีนะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะได้ติดต่อทางด้านผอมันโซนะครับให้เราได้เดี๋ยวจะซื้อ
ครับ
เป็นเป็นเป็นอาหารแห้งนะครับให้น้องๆได้ได้ ใช้ได้กินนะครับที่จะ อยู่ได้ประมาณสักอัมนิละก็ไม่จะเล่าประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์นะครับที่ได้ประเมินเอาไว้เพราะว่ามีน้องๆตอนนี้ที่อยู่ในหอเนี่ยที่ที่ผู้ปกครองไม่ได้มารับกลับบ้านประมาณสามสิบคนนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
ครับ ครับ อืม
ครับ
นี่นี่เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับแล้วก็เราได้รับทราบข่าวมาทางด้านประธานมูลนิธินะครับคือเช็คเรดอร์นะครับที่จะเปิดบัญชีนะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะเลยนะครับก็จะให้พี่น้องเนี่ยจะได้ช่วยเหลือได้ตลอดนะครับแล้วก็ทางด้านมมสเนี่ยจะได้ติดตามในส่วนของแต่ละพื้นที่ต่างๆที่มีพี่น้องก็เราได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยนะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เราก็จะ รีบเร่งรุดนะฮะที่จะไปช่วยเหลือ พี่น้องของเราให้พ้นจากความลำบากครับอาจารย์เราครับ
ครับผมก็จะลงพื้นที่วันนี้นะครับวันเดียวเลยจบวันเดียวจบ
ครับ วันนี้จบครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะกลับมาแล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะรายงานให้พี่น้องได้รับทราบนะถึงถึง ที่ที่ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับ
ครับครับขอรอช่วยเหลือครับเจซากัลลอฮุคอยรอนครับคุณดาริสครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับครับครับ อามีนครับสลามอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ